สวัสดีครับลูกศิษย์ทุกคนนะครับ มาพบกับติวเตอร์พี่LeeThangอีกแล้วนะครับสวัสดีกับลูกศิษย์ที่อยู่ทางเพจหลักนะครับ LeeThang Channel นะครับพลิกชีวิตพิชิตข้อสอบราชการลูกศิษย์ที่อยู่ในเพจสอบเตรียมตัวสอบภาคกท้องถิ่นนะครับแล้วก็ลูกศิษย์ที่อยู่ในเพจ เตรียมสอบภาคกกพ.แล้วก็ลูกศิษย์ที่อยู่ในเพจเตรียมสอบบริหารอำนวยการท้องถิ่นนะครับครั้งที่3เนาะ วันนี้นะครับติวเตอร์ก็ได้มา สรุปเกี่ยวกับระเบียบพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน 2534 เป็นวันที่ 3 แล้วนะครับ recap นิดนึงนะครับ recap ก็คือการทบทวน เมื่อวานเราคุยกันในเรื่องของการ โครงสร้างนะครับของ สำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็โครงสร้างของกระทรวงว่ามันมีโครงสร้างอย่างไรบ้าง ในสิ่งที่ควรจะต้องท่องจำก็คือข้าราชการอะไรเป็นข้าราชการการเมืองข้าราชการอะไรเป็นข้าราชการ พลเรือนสามัญนะครับแล้วก็จำโครงสร้างของสำนักนายก ให้ได้ กรมเป็นยังไงนะครับมี โครงสร้างมีสำนักอะไรบ้างอย่างเงี้ยเราก็ควรจะจำให้ได้นะครับ แล้วก็จำว่า ใน ราชการส่วนกลางนะครับมีทั้งหมด19กระทรวงนะครับ1สำนักนะ สำนักก็คือสำนักนายกนะครับในวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่อง การบริหารราชการส่วนภูมิภาคบ้างนะเมื่อวานเป็นส่วนกลางนะครับส่วนกลางนี่จะเป็นการปกครองแบบรวมอำนาจนะครับ centralization วันนี้เราจะมาดูเรื่องของการระบบบริหารราชการ แบบ ภูมิภาคนะครับก็คือ decentralization นะก็คือการแบ่งอำนาจนั่นเองว่ามีลักษณะอย่างไร การปกครองส่วนภูมิภาคนั้นก็แบ่งเป็น2อย่าง นะหลักๆเลยก็คือเป็นจังหวัดและอำเภอเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูว่าจังหวัดมีโครงสร้างอย่างไรมีคณะกรรมการอะไรบ้างอยู่ในจังหวัดแล้วก็อำเภอมีโครงสร้างอย่างไรมันจะมีคณะกรรมการไหมซึ่งจังหวัดกับอำเภอเนี่ยเป็นส่วนราชการที่ใกล้เริ่มมาใกล้ชิดกับพวกเราแล้วนะเริ่มมาใกล้ชิดกับพวกเราแล้วอยู่ที่จังหวัดนะครับ จังหวัดละ1ที่อำเภอก็แล้วแต่ขนาดของจังหวัดนะเอาละเราไปดูกันเพื่อไม่ให้มีการเสียเวลานะครับไปกันเลยเดี๋ยวติวเตอร์ขอเปลี่ยนหน้าจอนิดนึงนะ เสียงชัดเจนดีนะครับ สวัสดีครับพี่สุวิชยานะครับสวัสดี คุณมิ้นนะครับสวัสดีครูไฟสติลนะครับสวัสดี ยานิกานะครับสวัสดี ระพัฒวันนะครับ ยินดีกับลูกศิษย์ทุกท่านด้วยนะครับใครมาดู ไลฟ์สดวันนี้ก็ขอให้สอบติดนะ <laughs> อวยพรล่วงหน้าเลยนะครับ ในจังหวัดนะครับตรงนี้เริ่มมาใกล้ชิดกับพวกเราแล้วนะครับในจังหวัดนี้นะก็แบ่งโครงสร้างใหญ่ๆเนี่ยออกเป็น2ส่วน ส่วนแรก ก็คือ ส่วนของ นี่ครับสำนักงานจังหวัด แล้วส่วนที่2ก็คือส่วนราชการประจำจังหวัด ในจังหวัดนั้นนะครับคนที่มีอำนาจสูงสุดแล้วก็ใหญ่ที่สุด คือใครครับให้ถ่ายก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ คนนี้ ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัด นี่ผู้ว่าราชการจังหวัด จากนั้นนะครับ เมื่อมีผู้ว่าแล้วก็ต้องมีใครครับก็มีรองผู้ว่านะ รองผู้ว่า ราชการจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นนะครับในระเบียบบอกว่าอาจจะมี คำว่าอาจจะมีก็คือมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะครับแต่ในความเป็นจริงก็คือก็มีนั่นแหละเนาะ <laughs> คนที่3นะครับ ที่เป็นผู้บริหารนะที่อยู่ทั้งจังหวัดก็คือผู้ช่วยผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ช่วย ผู้ว่า ราชการ จังหวัด ตำแหน่งนี้นะครับระเบียบก็บอกว่าอาจจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะครับ ซึ่งตำแหน่งผู้ช่วยผู้ว่าราชการจังหวัดนี้ เราไม่ค่อยเห็นกัน เนาะเราไม่ค่อยเห็นกันเพราะฉะนั้นข้อสอบเวลาออกเนี่ยเคยออกด้วยนะว่า ในจังหวัดนั้นผู้บริหารของจังหวัดได้แก่ตำแหน่งใดบ้างหรือเขาจะถามว่าข้อใดไม่ใช่ ตำแหน่งที่อยู่ในตำแหน่งบริหารของจังหวัดอย่างเงี้ยมันก็จะมีตัวหลอกมันก็จะอาจจะมีผู้ช่วยผู้ว่าราชการจังหวัดตรงนี้มาเป็นตัวหลอกนะครับที่จริงก็คือต้องมีนะก็คือมันอยู่ในชุดของผู้บริหารจังหวัดนั่นแหละ นะครับ ผู้ว่ารองผู้ว่าผู้ช่วยผู้ว่านะครับ แล้วมีอีกคนหนึ่งคนสุดท้ายคือคนนี้ครับก็คือท่านปลัดจังหวัด อันนี้คือผู้บริหารของจังหวัดนะครับ นี่คือผู้บริหารของจังหวัด แล้วในจังหวัดนั้นนะครับก็แบ่งออกเป็น2ส่วนแบบนี้ ส่วนแรกนะครับก็คือสำนักงานจังหวัด และส่วนที่2ก็คือส่วนราชการประจำจังหวัด นะ เราไปดูทีมชุดของผู้ว่าก่อนนะทีมชุดของผู้ว่าอันนี้ก็คือเป็นชุดที่ปรึกษาของผู้ว่าเมื่อผู้ว่า ปฏิบัติราชการในจังหวัดนั้นนะครับก็ย่อมจะต้องมีที่ปรึกษา นะเอาไว้คอยปรึกษางานราชการต่างๆอะไรอย่างนี้ ซึ่งคณะที่เป็นที่ปรึกษาของผู้ว่าเนี่ยเราเรียกว่าคณะกรมการจังหวัด คณะ กรมการ จังหวัด อันนี้ติวเตอร์ไม่ได้เขียนผิดนะ แสงมันสะท้อนเนาะ โอเคอันนี้ติวเตอร์ไม่ได้เขียนผิดนะครับอ่านว่าคณะกรมการจังหวัดจริงๆไม่ใช่กรรมการนะ อันนี้ข้อสอบก็เคยหลอกคณะกรมการจังหวัดมีหน้าที่อะไรครับก็มีหน้าที่ก็คือให้คำปรึกษา ให้คำปรึกษาแก่ผู้ว่านะครับ นี่ครับเพราะฉะนั้นพอมันเป็นคณะใช่ไหมมันก็ต้องมี ในรูปของบอร์ดคณะกรรมการต่างๆนะครับ ดังนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าคณะกรมการจังหวัดนั้นประกอบไปด้วยใครบ้างนะครับแน่นอนครับคนที่1ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัด อันนี้คือคนที่1เพราะฉะนั้นผู้ว่าจะเป็นประธาน ของคณะกรรมการจังหวัดคนที่2ครับก็คือรองผู้ว่า ราชการจังหวัด ที่ผู้ว่ามอบหมาย ที่ผู้ว่า มอบหมาย อันนี้ก็คือกรมการจังหวัด คนที่3ครับก็คือปลัดจังหวัดเห็นไหมครับชุดนี้เลยเห็นไหม เนี่ย ปลัดจังหวัด ปลัดจังหวัดก็เป็นกรมการจังหวัดเช่นเดียวกัน คนที่4ครับ เป็นใครครับลองทายสิฝ่ายกฎหมายนะครับก็เป็นอัยการจังหวัด ซึ่งอัยการคนนี้เป็นหัวหน้าที่ทำการอัยการจังหวัดนะระดับหัวหน้านั่นแหละ อัยการเขาเรียกว่าชื่อเต็มๆก็คืออัยการจังหวัดซึ่ง เป็นหัวหน้า อะไรครับหัวหน้าที่ทำการ อัยการจังหวัด นี่หัวหน้าอัยการนั่นแหละครับนี่ก็เป็นกรมการจังหวัดคนที่5ครับ คนที่5ก็คือผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด ผู้บังคับการ ตำรวจ ภูธร จังหวัด นี่ก็เอาเป็นอันนี้ฝ่ายกฎหมายนะครับอันนี้ก็เป็นฝ่ายตำรวจ ก็เป็นคณะกรรมการคนที่6ครับ คนที่6ก็คือหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัด หัวหน้าส่วน ราชการ ประจำ จังหวัด ของอะไรครับของกระทรวง หรือของทบวง หรือของกรม ที่มาประจำจังหวัด นะอย่างเช่นคลังจังหวัดอย่างเงี้ยสัมภาคลังจังหวัด ที่ดินจังหวัด พัฒนาชุมชนจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ก็คือหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดซึ่งกระทรวงทบวงกรมต่างๆส่งตัวแทนมาประจำที่จังหวัดนั้น และคนสุดท้ายก็คือคนที่7คนที่7ก็คือ หัวหน้า สำนักงาน จังหวัด คนนี้ก็เป็นกรมการจังหวัดด้วยพ่วงอีกไปตำแหน่งหนึ่งก็คือเรียกว่าเป็นเลขา นะคนนี้เป็นเลขานุการด้วยนะครับ เพราะเมื่อกี้ติวเตอร์พูดผิดนะ ที่ดินจังหวัดอาจจะเป็นได้หรือไม่เป็นก็ได้นะแต่ว่าข้อ6เนี่ยเขาบอกว่าหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัด ที่มันเป็นกระทรวงทบวงกรมเนี่ย เขายกเว้นกระทรวงมหาดไทยนะ ยกเว้นมท.แล้วกันเนาะมท.ย่อมาจากกระทรวงมหาดไทยนะครับ ยกเว้นส่วนราชการที่มาจากกระทรวงมหาดไทยอะไรที่สังกัดกระทรวงมหาดไทย อย่างสำนักงานที่ดินอย่างเงี้ย ข้อ6นี้ก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าในชุดกรมการจังหวัดเนี่ยครับ ผู้ว่ากับรองผู้ว่าปลัดจังหวัดผู้ว่ารองผู้ว่าเนี่ยก็มาจากกระทรวงมหาดไทยอยู่แล้วเพราะนั้นอันนี้ก็ต้องมาจากกระทรวงการคลังก็ได้นะครับกระทรวงการกีฬา กระทรวงเทคโนโลยีอะไรกระทรวงเทคโนโลยีไม่มีแล้วเนาะกระทรวงดิจิตอลอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มาจากกระทรวงอื่นยกเว้นกระทรวงมหาดไทยนะ เนี่ยก็คือคณะกรรมการจังหวัด นอกจากนั้นนะครับเขาบอกว่ากระทรวงหรือทบวงใดเนี่ยที่มีหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดในจังหวัดนั้นเนี่ยมากกว่า1คน ก็ให้ปลัดกระทรวงหรือทบวงนั้นนะกำหนดมา1คนเนี่ยมาเป็นผู้แทน ยกตัวอย่างเช่นนะครับ กระทรวงการคลังอย่างเงี้ยมีหลายกรม นะครับกระทรวงการคลังมีหลายกรมก็ให้ปลัดกระทรวงเนี่ยเลือก กรมใดกรมหนึ่ง นะให้มาเป็นคณะกรรมการจังหวัด นะครับนะอย่างเนี่ยหลายกระทรวงอย่างเงี้ยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาอย่างเงี้ยอาจจะมีหลายๆกรมอยู่ในจังหวัดก็ ให้ ปลัดกระทรวงนะครับกำหนดมา1คนเป็นผู้แทนของกระทรวงเข้าไป นะอันนี้ถ้ามีมากกว่า1คนนะ ถ้ามีมากกว่า1คนนะครับ ให้ปลัดกระทรวง ขีดเส้นใต้ดูนะให้ปลัดกระทรวง กำหนด1คน เป็นผู้แทน นะครับ หรือนะครับถ้าผู้ว่านะเห็นสมควรจะแต่งตั้งหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดเนี่ยเป็นกรมการจังหวัดเพิ่มอีกก็ได้ นะครับจะแต่ง อันนี้อีกหนึ่งถ้ามีมากกว่า1คนนะ ข้อยกเว้นที่2ก็คือผู้ว่า จะแต่งตั้ง เพิ่มขึ้นก็ได้ วงเล็บเห็นสมควรนะครับ ผู้ว่าอาจจะแต่งตั้งที่อยู่ในกระทรวงมหาดไทยก็ด้วยก็ได้นะเพราะว่ามันไม่ได้บอกว่าห้ามแต่งตั้งจากกระทรวงมหาดไทยนี่ใช่ไหม ผู้ว่าอาจจะเห็นสมควรแต่งตั้งหมดเลยแล้วแต่ผู้ว่านะครับนี่เพราะว่าผู้ว่าเป็นประธาน หรือหน่วยงานกระทรวงใดที่มีหลายๆกรม อยากจะให้ มีผู้แทนจากกระทรวงนั้น2คน3คนก็สามารถทำได้ โดยที่ผู้ว่า นะครับสามารถแต่งตั้งเพิ่มขึ้นได้นะครับ เพราะนั้นหน้าที่ของคณะกรรมการจังหวัดก็คือให้คำปรึกษากับผู้ว่า เป็นที่ปรึกษาผู้ว่านั่นแหละเวลาผู้ว่าจะปฏิบัติราชการอะไรนะครับ คณะกรรมการจังหวัดก็จะช่วยให้คำปรึกษาเห็นไหมมันจะมีหลายๆด้านนะครับ คณะกรรมการต่อไปที่อยู่ในบอร์ด อยู่ในระดับจังหวัดของผู้ว่าเหมือนเช่นเดียวกันนะครับอันที่2ก็คือคณะกรรมการธรรมาภิบาล นี่เป็นคณะกรรมการชุด ที่เพิ่มเข้ามาในการเพิ่มเติมของพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ เรียกว่าคณะ กรรมการ ธรรมาภิบาล จังหวัด ตัวย่อก็คือกไก่จุดททธงจุดจจานจุดกทจนะครับคณะกรรมการกทจ คณะกรรมการชุดนี้ประกอบด้วยใครบ้าง นะคนแรกนะครับคนแรก ก็คือ ผู้ตรวจราชการ ผู้ตรวจราชการ สำนัก นายกรัฐมนตรี วงเล็บนะครับซึ่งมีเขตอำนาจ ในจังหวัด ท่านคนนี้จะเป็นประธานนะครับ ติวเตอร์เขียนให้อย่างนี้นะครับติวเตอร์เขียนอย่างนี้ดีกว่า ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี นี้จะเป็นประธาน ก็คือผู้มีอำนาจในเขตจังหวัดซึ่งมีอำนาจในเขตจังหวัดนะครับ ซึ่งมีอำนาจ ในเขต จังหวัด 2ครับ ผู้แทนภาค ประชาชนนะครับ ผู้แทนภาคประชาชน 3ครับ ผู้แทนสมาชิกสภาท้องถิ่นเห็นไหมครับให้ความสำคัญกับท้องถิ่นด้วย สภาท้องถิ่นในที่นี้อาจจะหมายถึงสภาอบจ. หรือสภาเทศบาลสภาอบต.ก็แล้วแต่ นะครับแล้วแต่แต่งตั้ง คนที่4ครับก็คือผู้แทน ภาค ธุรกิจ เอกชน นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าครบหมดเลยนะครับมีผู้แทนภาคประชาชน สมาชิกสภาท้องถิ่นก็คือตัวแทนของท้องถิ่นนั่นแหละแล้วก็ภาคธุรกิจเอกชนก็คือภาคธุรกิจเนาะ คนที่เป็นประธานก็คือผู้ตรวจราชการของสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับอันนี้ก็คือเป็นกรรมการ ทำไมถึงเป็นผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีครับเพราะว่าการแต่งตั้งจำนวนอะไรต่างๆการสรรหาอะไรเหล่านี้นะครับ แล้วก็การปฏิบัติหน้าที่ของกทจ.เนี่ยจะเป็นไปตามระเบียบของสำนักนายกรัฐมนตรีครับ เพราะว่าสำนักนายกรัฐมนตรีจะ รับผิดชอบในเรื่องของธรรมาภิบาล ในการบริหารราชการแผ่นดินเพราะนั้นในระดับจังหวัดก็ต้องมีผู้ตรวจของสำนักนายกรัฐมนตรีนั่นเองเดี๋ยวติวเตอร์จะเขียนให้อย่างนี้ว่า จำนวน วิธีการสรรหา หรือการปฏิบัติหน้าที่ ของกทจ.นะครับ ให้เป็นไปตาม ระเบียบ อันนี้ลำดับศักดิ์กฎหมายคือเป็นระเบียบเห็นไหมครับเป็นระเบียบระเบียบนี่จะอยู่ในลำดับของ อะไรครับกระทรวงใช่ไหมเป็นระเบียบเป็นไปตามระเบียบสำนัก นายก รัฐมนตรี นะครับ อันนี้เราก็เข้าใจแล้วว่าในจังหวัดมีผู้ว่านะใหญ่สุดแล้วก็มีที่ปรึกษาก็คือคณะกรรมการจังหวัดนอกจากนั้นก็มีคณะ กรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด อ๋อลืมบอกไปกทจ.มีหน้าที่อะไรบ้างนะกทจ.มีหน้าที่อะไรบ้าง หน้าที่ของกทจ.ก็คือ1นะครับ หน้าที่ของคณะกรรมการชุดนี้ก็คือสอดส่อง เสนอแนะ หน่วยงานของรัฐเห็นไหมครับ หน่วยงานของรัฐ ในจังหวัดนั้นๆ ให้ ใช้ วิธี การนะครับบริหาร กิจการบ้านเมืองที่ดี เพราะนั้น วันนั้นเราได้เรียนไปแล้วว่าการบริหาร ราชการของประเทศไทยเนี่ยจะต้องบริหารด้วยหลักกิจการบ้านเมืองที่ดีใช่ไหมมันจะในมาตรา 3/1 จำได้ไหมครับ มันจะอยู่ในมาตรา 3/1 ซึ่งมีทั้งหมด7หัวข้อเนาะ แล้วมันก็จะไปพ่วงกับ พระราชกฤษฎีกา ว่าด้วยการบริหารว่าด้วยวิธีการและหลักเกณฑ์ในการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีนั่นเอง นะมันจะไปพ่วงตรงนั้นดังนั้นประเทศเราเนี่ยวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีจึงเป็นวิธีที่เอามาใช้ในการบริหารราชการของประเทศ อันที่2นะครับ ปรากฏว่าถ้าคณะกรรมการธรรมาภิบาลกทจ.เนี่ยไปตรวจแล้วพบว่ามีการละเลย พบว่ามีการละเลย จะแจ้งผู้ว่านะครับคณะกรรมการชุดนี้จะแจ้ง ให้ผู้ว่า หรือหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าส่วนราชการนะครับ รัฐวิสาหกิจ หรือหน่วยงานของรัฐเพื่อดำเนินการให้เป็นไปตามหลัก กิจการบ้านเมืองที่ดี เพื่อดำเนินการแก้ไขหรือให้เพื่อดำเนินการ แก้ไขหรือให้ปฏิบัติตาม หลักของ กิจการบ้านเมืองที่ดีนั่นเอง นะ โอเคนะครับเพราะนั้นในจังหวัดก็มี ในจังหวัดก็มีคณะกรรมการอยู่2ชุดใหญ่ๆทีนี้ในจังหวัดก็แบ่งเป็น2ส่วนอย่างที่ติวเตอร์ได้พูดในตอนแรกแบ่งเป็นส่วนแรกก็คือหัวหน้าสำนักงานจังหวัดกับส่วนราชการประจำจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดนี้นะครับมีผู้บังคับบัญชา ก็คือหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนั่นเอง หัวหน้าสำนักงาน จังหวัด สำนักงานจังหวัดมีหน้าที่อะไรครับ สำนักงานจังหวัดก็มีหน้าที่ในการบริหาร ราชการทั่วไป และ วางแผนครับ วางแผนอะไรวางแผนในการพัฒนาจังหวัด อันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของสำนักงานจังหวัด ทีนี้ในจังหวัดก็จะมีส่วนราชการจังหวัดต่างๆที่ถูกแบ่งอำนาจมาจากกระทรวงจากส่วนกลาง นะให้มาบริหาร ราชการในส่วนของจังหวัดเพราะนั้น ผู้ที่เป็นหัวหน้าส่วนราชการที่ถูกแบ่งอำนาจมาให้ก็จะเรียกว่า หัวหน้า ส่วนราชการ ประจำจังหวัด ยกตัวอย่างเช่นคลังจังหวัด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีหน้าที่อะไร ก็คือมีหน้าที่ บริหารราชการ ของใครครับของกระทรวง ทบวง หรือของกรม ที่ตัวเองสังกัด นะครับถูกแบ่งอำนาจมา เนี่ยครับอันนี้ก็คือ รูปแบบ ของโครงสร้างของจังหวัดก็มีแค่นี้เองข้อสอบที่ส่วนใหญ่จะถามก็จะถามเนี่ยคณะกรรมการจังหวัดมีใครบ้างนะกรรมการกทจ.มีใครบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือที่ข้อสอบถามบ่อยๆเลยก็คือว่า ติวเตอร์จะ ไฮไลท์สี เหลืองสีแดงก็ได้ สีแดง ตรงนี้นะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดผู้ช่วยผู้ว่า นี่นะครับอันเนี้ย จะ สังกัดกระทรวงมหาดไทย นะ ข้อสอบถามบ่อยมากเลย สังกัด กระทรวง มหาดไทย จะสังกัดกระทรวงมหาดไทยไม่ได้สังกัดกรมใดๆไม่ได้สังกัดกรมใดทั้งสิ้นนะครับสังกัดกระทรวงมหาดไทย แต่ปลัดจังหวัดนี้ ก็อยู่กระทรวงมหาดไทยแหละแต่จะสังกัดกรม นะครับ ต่อไป ไปดูส่วนของอำเภอบ้าง